วันนี้ตั้งใจจะเข้าไปในป่ากล้วย ตัดกล้วยสักสองเครือ ตั้งใจจะเอามาทำเป็นกล้วยฉาบ เพื่อที่จะส่งให้ลูกๆที่อยู่แถวบางกอกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะแก่หรือเปล่า ก็ต้อง รอลุ้นกันว่ากล้วยของเราจะได้ที่ ในการนำมาฉาบหรือไม่ เดี๋ยวไปกัน วันนี้อากาศดีจังเลย แดดแจ้งเลย ยอดมังคุดกำลังสวยค่ะ อุ้ยน้องใบเฟิร์นมาด้วยเหรอคะเอาไปไปค่ะ มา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 เดินนำหน้าไปเลยลูก ดีมากเลยจ้าคนสวย นี่คือต้นไทร ไทรเลียบ ที่เอายอดมาต้มกะทิ อร่อย อร่อยมากเลยนี่ ฉันเอามาจากโรงเรียนเนี่ย ฉันเอาพันธุ์มาปลูก ประมาณสัก10 กว่าปีได้แล้ว ต้นใหญ่ โอบไม่รอดแล้ว แล้วถัดไปนู่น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  เป็นต้นยางพาราสมัย เมื่อ10 ปีที่แล้ว นี่เอาไว้เป็นอนุสรณ์หนึ่งต้น เนี่ยสมัยก่อนก็เป็นสวนยาง โค่นยางแล้วก็มาปลูกเรียน นี่ต้นมะม่วงก็มีนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยรอดเพราะว่าแมงกิน ถัดไปนู่น ลายสวยมากเลย ลายสวยจริงๆอ่ะ นี่คือต้นทำเสา นี่คือสะพาน ข้ามไปยังฝั่งนู้น ไปโบ๊ะไปลูกโบ๊ะมา มาเร็วนี่มีดงผักบุ้งสีแดงยังไม่ค่อยได้เก็บกินหรอก เอาประดับไว้ให้สวยงาม นี่สะพาน ข้าม อุ้ย อุ้ยอุ้ย ว้าว นี่ต้นแอปเปิลน้ำ ต้นแอปเปิลน้ำ นี่ดงผักกูด พอได้กินพอได้กินยอดก็มี ไม่อดไม่อดไม่อด เรื่องผักเรื่องหญ้านี่ไม่อดส่วนนี้ นี่คือต้นส้มโอ ทับทิมสยามมีลูกด้วยนะ นู่นไงน้ำที่เขา เอามาจากคลอง น้ำเอามาจากคลอง เอาเก็บไว้ในบ่อแมคโครเพื่อว่า เอารดน้ำทุเรียน มีดงผักบุ้งด้วย นี่ไง กล้วยกล้วยกล้วย นี่ดงกล้วยของเรา มีกล้วยด้วย กล้วยเล็บมือนาง นี่ยังไม่แก่ ยังเอาไม่ได้อีกสัก2 อาทิตย์นุ่นน่าจะได้ ไปดู ส่วนใหญ่มันยังมีเหลี่ยมอยู่ กล้วยถ้ามีเหลี่ยมแสดงว่ายังแก่ไม่จัด ยังไม่แก่กล้วย เดี๋ยวเรามาตัดกล้วยกันนะ ได้ละ เดี๋ยวเอาไปทำ กล้วยฉาบ ส่งให้ลูกๆที่กรุงเทพบางกอก วันนี้ก็ห่อมากินด้วย เทียมดอง ข้าวเยอะแยะ ของในสวน หน่อไม้ ผักต่างๆนานา ที่กินได้กินได้หมด ไข่พะโล้ โบกินไข่ไหมลูก อ่ะแบ่งคนละครึ่งกับโบอ่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยเหรอ จำดอง โบกินจำดองไหมลูก โบไม่กินนะ มา เต้าหู้เอาป่ะลูก เอา กินเต้าหู้มา เต้าหู้ก็กิน พอแล้ว หน่อไม้กินไหมเอา อ่ะ กินหน่อไม้ด้วยแหละเอา เพื่อนกิน <laughs> ไม่เหงาหรอก มีเพื่อนกิน โบกินส้มไหมลูกมา กินส้มไหม มาเอามากินส้มมา มา กินไหมกินไม่เป็น เอาหนมไหมหนมมาเปล่า หนมไหม เดี๋ยวแกะหนมให้กิน อ่ะ กินได้หนมมากินได้เอา